อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว power supply คอม ปรับค่าได้ อุปกรณ์หลักๆที่มีก็ supply คอมเก่าที่ไม่ใช้แล้ว หนึ่งตัว แล้วก็ R เกือกม้า หนึ่งตัว R เกือกม้านี้ใช้ สองร้อยยี่สิบ เค นะครับ จากหลักการเดาสุ่ม วิธีทำก็ง่ายๆ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมาก แค่มี ไอ ซี เอส ดี ซี เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ และใช้ R เกือกม้าต่อเข้ากับขาหนึ่งกับขาสี่และขาเจ็ด ต่อลงกาว และทำการปรับวอลลุ่มเกือกม้า ให้ได้ไฟที่ต้องการ รุ่นนี้ปรับได้ สิบสองถึงสิบหก โวลต์ หลักการต่อก็ตามนี้ครับ ตามนี้เลย นี่เป็นเกือกม้านะครับ พอเรา modify เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เป็นแบบนี้หน้าตาของมัน อันนี้ผมใช้สองตัวครับต่อขนานกัน เพื่อให้ได้กระแสที่นิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาทดสอบเครื่อง นี่นะครับ ไฟ ถ้าใช้สองตัวปรับที่ สิบสี่จุดสาม ตัวนี้สองตัวนี้จ่ายกระแสที่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ จากปกติตัวหนึ่งจ่ายกระแส สิบแปด แอมป์ พอโมเสร็จจะปรับได้ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ สองตัวขนานกันก็เป็น ห้าสิบ อ่า เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ลบใส่ลบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟก่อน ไฟก่อนยังไม่เปิดเครื่องนะครับ ปกติไฟในรถนี่มีอยู่ สิบสอง สิบสองจุดสาม สิบสองจุดสอง นะครับ อ่า ปิดก่อน เดี๋ยวเรามาดูตอนเปิดซัพพลายไฟตกเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ ไฟจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีประโยชน์มากครับ ใช้ชาร์จแบตก็ได้ เปิดเพลงไปด้วย ไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ ประหยัดน้ำมัน นี่ครับ ขึ้น สิบสามจุดเก้า แล้ว เดี๋ยวเรามาดูไฟในรถกันนะครับ นี่ครับ เหมือนเราสตาร์ทรถเลย แต่ตัวนี้ไม่ได้สตาร์ทนะครับ ตัวนี้ไฟอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับ เดี๋ยวทดสอบสักเพลง เครื่องเสียงนี้ก็ modify เองครับ จากพรชัยอิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวลองอัดเบสแรงๆดูนะครับ สังเกตว่าอัดเบสแรงๆแล้วไฟตกแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ มีประโยชน์มากครับ supply ตัวนี้ทดสอบกับ power amp สองถึงสาม ตัว ยังใช้งานปกติดีครับ นี่ครับ แอมป์ สามตัวนะครับ อืม เครื่องเสียงครับติดต่อได้ครับ ซาลาเปาแอนด์ซาว เดี๋ยวมาดู supply กันต่อนะครับ ตัวนี้ก็กำลังชาร์จอยู่ สังเกตว่าอัดเบสแรงๆนะครับ ไฟตกที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ สรุปคือใช้งานได้ดีนะครับ power supply เครื่องนี้ มีประโยชน์มากครับ สำหรับใครที่มี supply คอมเก่าที่ไม่ใช้แล้ว เอามาดัดแปลงให้มันปรับไฟได้ และนำมาชาร์จแบตนะครับ มีประโยชน์มากครับ ลงทุนต่ำครับ ต้นทุนน้อย ตัวนี้ผม modify อยู่ที่ สี่ร้อย บาทเองครับ ลงทุนแค่ supply คอมเก่าแล้วก็อากระเบื้องที่ไม่ใช้แล้ว จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ